สวัสดีครับพบกับเรา Amity's Juris และผมวิทย์นมเย็นตุนเป็นคนเดิมนะครับ รายการสาระฎีกา 5 นาที เป็นรายการที่เราจะเอาทุกๆเรื่องทุกๆอย่างทุกๆฎีกาที่น่าสนใจมาคุยกันให้จบภายใน 5 นาทีนะครับฎีกาที่น่าสนใจน่าออกสอบฎีกาที่น่าสนใจที่เราจะเรียนรู้หลักกฎหมายนะครับจะเอามาพูดให้จบภายใน 5 นาทีนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 จะพูดเรื่องการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามมาตรา 328 นะครับว่ามันมีหลักคิดยังไงมันมีฎีกาใหม่ที่น่าสนใจก็คือว่าฎีกาใหม่ตัดสินว่าการโพสต์ด่าลง Facebook ไม่ถือเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานั่นนะครับมันน่าสนใจตรงนี้แหละแต่ก่อนที่จะมาถึงฎีกาที่เราพูดกันฎีกาที่พูดเมื่อกี้เนี่ยคือฎีกาปี 65 แต่มันมีหลักคิดแบบไหนเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอยู่แล้วในฎีกาปี 62 นะครับซึ่งฎีกาปี 62 ก็เป็นฎีกาที่ดีเหมือนกันนะครับในฎีกาปี 62 เนี่ย คำพิพากษาก็ยาวหลายบรรทัดอยู่นะแต่ว่าข้อเท็จจริงมีไม่เท่าไหร่ครับมีอยู่ 3-4 บรรทัดเองนอกนั้นเป็นการสั่งสอนจากศาลฎีกานะครับสั่งสอนว่าการดูว่าแบบไหนเป็นหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณามันดูยังไงวินิจฉัยยังไงนะครับศาลฎีกาท่านสั่งสอนไว้แล้วในฎีกาปี 62 แล้วฎีกาปี 65 ที่พูดถึงเนี่ยมาขยายความต่อนะครับวันนี้เราจะพูดกันทั้ง2ฎีกาเลยนะครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามมาตรา 328 เนี่ยมันต้องเป็นความผิดที่ผ่านมาตรา 326 มาก่อนหมายความว่าการกระทำต้องเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามมาตรา 326 ก่อนถึงจะไปพิจารณาต่อไปว่าเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามมาตรา 328 หรือไม่ถ้าหากว่าการกระทำไม่เป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามมาตรา 326 แล้วไม่ต้องพิจารณาเลยว่าเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามมาตรา 328 หรือไม่นะครับทีนี้มาพูดกันฎีกาที่ 5276/2562 เรื่องมันมีอยู่ว่าไอ้ออสโพสต์ด่าไอ้เปียวลงในกลุ่มไลน์นะครับเอาว่าข้อความที่มันใส่ลงไปนะมันเป็นการหมิ่นประมาทตามมาตรา 326 แล้วนะครับแต่ทีนี้ไอ้การที่มันด่าลงในกลุ่มไลน์เนี่ยมันถือเป็นการโฆษณาหรือเปล่าฎีกาที่ 5276 บอกไว้ว่าการที่จะวินิจฉัยการที่จะดูว่าการกระทำใดเป็นการโฆษณาหรือไม่ให้ดูว่าการสื่อสารของมันน่ะใครเป็นคนรับสารประชาชนทั่วไปที่ไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้เป็นคนรับสารหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นคนที่สามารถระบุตัวได้ว่าใครบ้างที่เป็นคนรับสารถ้าหากว่าระบุตัวไม่ได้เป็นประชาชนทั่วๆไปเป็นข้อความที่สื่อสารออกไปในวงกว้างแบบนั้นน่ะมันเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาถือว่าเป็นการโฆษณาแต่ถ้าหากว่าคนที่รับสารมันจะมีจำนวนหลายคนก็ตามแต่มันสามารถที่จะระบุได้ว่าใครเป็นคนรับสารของเราบ้างอันนี้ศาลฎีกาท่านถือว่าไม่ใช่การหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาการโฆษณาดูที่ว่าคนที่รับฟังข้อความนั้นน่ะเป็นประชาชนทั่วๆไปหรือเปล่าเป็นการส่งข้อความในวงกว้างหรือเปล่าไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้ไหมแม้จะเยอะแต่ยังระบุตัวบุคคลได้อยู่ไม่ถือเป็นการโฆษณาแต่ถ้ามีคนทราบข้อความแค่คนเดียวแต่วิธีการของมันเป็นการแพร่ข้อความออกไปในวงกว้างแพร่ออกไปโดยที่แบบไม่รู้เลยว่าใครแม่งเป็นคนรับฟังบ้างแบบนี้ถือว่าเป็นการโฆษณาดูให้ดีๆนะเราดูที่วิธีการนะครับเราไม่ได้ดูที่ผลของมันถ้าวิธีการของมันดูแล้วว่าเอ้ยมันส่งออกไปในวงกว้างส่งออกไปไม่รู้ว่าให้ใครฟังแม้จะรู้คนเดียวแต่วิธีการของมันเป็นการเผยแพร่ข้อความออกไปในวงกว้างแก่ประชาชนทั่วๆไป ก็ถือเป็นการโฆษณา ในทางกลับกันคนรู้เยอะ แต่วิธีการของมันเป็นการส่งไปเฉพาะกลุ่มก็ไม่ถือเป็นการโฆษณานะครับดูให้ดีๆนะดูที่วิธีการไม่ได้ดูที่ผลนะครับถ้าไม่ใช่ไม่เป็นการโฆษณาแต่ถ้าใช่ถือเป็นการโฆษณานี่คือฎีกาที่ 5276/2562 ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือโพสต์ลงด่าลงในไลน์กลุ่มนะครับแต่ไลน์กลุ่มนั้นแม้จะมี10คน20คนแต่มันสามารถระบุได้ว่าใครเป็นคนรับข้อความนั้นบ้างอย่างเงี้ยไม่ถือเป็นการโฆษณาต่อมาครับมีฎีกาที่ 3877/2565 ฎีกานี้น่าสนใจครับน่าสนใจตรงที่ว่าเขาพูดถึงมาตรา326นะเขาพูดถึงมาตรา328นะและเขาพูดถึงข้อยกเว้นตามมาตรา329อนุ1อนุ3เป็นบทยกเว้นความผิดไปเลยนะครับฎีกาที่ 3877/2565 พูดไว้ครับพูดไว้3เรื่องมันน่าสนใจด้วยและเป็นฎีกาที่ลงในบทบรรณาธิการเนติด้วยนะครับ ควรค่าแก่การศึกษาควรค่าแก่การนำไปออกข้อสอบนะครับคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับฎีกาที่ 3877/2565เนี่ยเมื่อกี้ฎีกาปี62ลงในไลน์กลุ่มใช่ไหมแต่ฎีกาปี65เนี่ยไม่ลงในไลน์กลุ่มและไลน์กลุ่มน้อยไปอันนี้มันโพสต์แม่งลง Facebook เลยต้องเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังอย่างนี้ครับคือมันโพสต์รูปภาพแล้วแคปชั่นว่าคนขี้โกงเอาเปรียบเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้ซึ่งข้อความเหล่านี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการหมิ่นประมาทการหมิ่นประมาทนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นถ้อยคำที่หยาบคายนะครับเป็นถ้อยคำธรรมดาธรรมดาคำทั่วๆไปก็ได้เพียงแต่ว่าคนฟังแล้วรู้สึกว่าไอ้คนที่ถูกด่าเนี่ยน่ารังเกียจน่าเกลียดชังเป็นคนเลวของสังคมไม่น่าคบค้าด้วยก็เป็นหมิ่นประมาทแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคำหยาบคายไอ้คนโพสต์คือไอ้ออสนะครับไอ้โพสต์ลง Facebook ตัวเองเนี่ยไอ้ออสโพสต์ลง Facebook ตัวเองมันไม่ได้ระบุชื่อใครแต่ปรากฏว่าพอเพื่อนถามเฮ้ยออสมึงด่าใครวะไอออสบอกด่าคนข้างบ้านกูนั่นอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ศาลตัดสินแบบนี้เพราะว่าอย่างหนึ่งมันตอบคำถามคือในแคปชั่นไม่ได้พูดถึงใครแต่ตอนเพื่อนเม้นถามมีคนนึงสาระแนอีกคนนึงแม่งก็สาระเลวต่อไปครับแต่ว่ากูด่าคนข้างบ้านกูเองรู้แล้วว่าเป็นคนข้างบ้านต่อมาครับข้อเท็จจริงที่เข้ามาประกอบก็คืออีติ๋มกับอีแป๊วเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน บอกว่า การที่ออสโพสเนี่ยมันไม่ได้ระบุชื่อก็จริงนะมันไม่ได้กล่าวถึงใครเลยแต่การที่เขาเห็นรูปเขาเห็นที่ดินแล้วเนี่ยเขาบอกได้ว่ามันเป็นการกระทำของไอ้เปียวนั่นอีติ๋มกับอีแป๊วเห็นรูปปุ๊บบอกรู้เลยว่าเป็นไอ้เปียวรู้เลยว่าออสโพสถึงเนี่ยมันคือการด่าไอ้เปียวสองอย่างประกอบกันจึงหมายความว่าการที่คนคนนึงอ่านเนี่ยอ่านปุ๊บพบเห็นข้อความแล้วรู้ได้เลยว่าไอ้ออสสื่อถึงใครไอ้ออสมันจะบอกว่ากูไม่ได้ด่าไอ้เปียวกูไม่ได้ระบุชื่อใครไอ้เปียวมันร้อนตัวเองกูไม่ได้ด่าเพราะนั้นกูไม่ผิดไม่ใช่ครับการที่คุณแม้ว่าคุณจะโพสต์ลงไปแล้วคุณไม่ได้ระบุชื่อแต่ถ้าอ่านข้อความประกอบภาพแล้วเข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วคุณสื่อถึงใครแบบนี้ก็เป็นหมิ่นประมาทได้นะการหมิ่นประมาทไม่ต้องระบุชื่อเพียงแค่ว่าคุณโพสต์ลงไปแล้วคนอ่านคนเห็นเข้าใจได้ว่าหมายถึงใครเท่านั้นก็ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องระบุชื่อทีนี้คำที่ดีของศาลฎีกานะครับศาลฎีกาบอกว่าเมื่ออ่านข้อความประกอบภาพแล้วทำให้เข้าใจได้ว่าเป็นไอ้เปียวไม่สามารถเป็นคนอื่นไปได้เลย
ไม่สามารถเป็นคนอื่นไปได้เลย
นี่ใช้คำนี้ เป็นคนอื่นหาได้ไหมเป็นคนอื่นหาได้ไหมเป็นคนอื่นไปไม่ได้เลยคำนี้ดีครับทำให้เราเข้าใจได้ว่าเป็นไอ้เปียวคนเดียวและไม่ใช่คนอื่นแน่นอนศาลฎีกาท่านใช้คำพูดแบบนี้เพราะนั้นแล้วเวลาตอบข้อสอบบอกว่าทำให้เข้าใจได้ว่าหมายถึงไอ้เปียวนะมันจะเป็นคนอื่นไปไม่ได้เลยเป็นคำที่สวยครับใช้คำนี้ด้วยนะเวลาตอบแล้วทีนี้ถามว่าไอ้การที่มันโพสต์ลง Facebook เนี่ยมันเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาไหมมันดูอย่างนี้ครับดูตรงที่ว่าเวลาที่มันโพสต์น่ะมันกำหนดให้ใครเป็นคนรับข้อความมันกำหนดกลุ่มเป้าหมายของมันน่ะตั้งเป็นลูกโลกหรือเปล่า ถ้าเป็นลูกโลกถือว่าสาธารณะอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแต่ถ้ามันตั้งค่าให้เห็นเฉพาะเพื่อนแบบนี้ไม่ใช่การหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับดูซิว่าบอกแล้วว่าให้ดูที่วิธีการไม่ได้ดูที่ผลดูที่วิธีการว่าการสื่อสารการส่งข้อความของมันออกไปนั้นใครเป็นคนรับข้อความถ้าคนที่รับข้อความสามารถระบุตัวตนได้แบบนี้ไม่ใช่โฆษณาแต่ถ้าคนรับข้อความไม่สามารถระบุตัวตนได้แบบนี้เป็นการโฆษณาตอนที่ออสโพสต์ด่าโพสต์ลง Facebook เนี่ยมันโพสต์แล้วมันตั้งค่าให้เพื่อนมันเห็นครับเมื่อการที่มันตั้งค่าให้เพื่อนมันเห็นแม้เพื่อนมันมีกี่ร้อยคนก็ตามแต่มันสามารถระบุได้ว่าใครบ้างที่เป็นคนรับข้อความในการโพสต์ด่าของไอออสอย่างเงี้ยก็ไม่ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเพราะว่าทุกๆคนสามารถระบุตัวได้ไม่ใช่ประชาชนทั่วๆไปไม่ใช่การสื่อสารไม่ใช่การส่งข้อความออกไปในวงกว้างนี่คือฎีกาที่ 3877/2565 ที่ขยายจากฎีกาปี 62 ที่โพสต์ลงที่ด่าลงในกลุ่มไลน์ไม่เป็นการโฆษณาแต่ฎีกาปี 65 โพสต์ด่าลงใน Facebook ซึ่งมันใหญ่กว่าศาลก็ยังบอกว่าไม่เป็นการโฆษณาถ้าหากว่าการโพสต์นั้นน่ะมันกำหนดให้เห็นเฉพาะเพื่อนศาลถือว่าเป็นการกล่าวหรือขายข่าวแพร่หลายข้อความต่อบุคคลเฉพาะกลุ่มไม่ใช่การกล่าวขายข่าวแพร่หลายต่อประชาชนทั่วไปออกไปในวงกว้างนี่บอกอย่างนี้เลยตอบไปอย่างนี้เลยอย่างหนึ่งพูดถึง329อนุ1อนุ3เรื่องมันเป็นอย่างนี้ก็คือไอออสบอกว่าก็ผมเป็นคนในหมู่บ้านนะผมเป็นคนที่มีส่วนได้เสียการกระทำของผมถือเป็นการกระทำตามมาตรา329อนุ1ก็คือเป็นการป้องกันส่วนได้เสียของตนอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งมันบอกว่าการกระทำของผมนอกจากเป็นอนุ1แล้วยังเป็นอนุ3ด้วยก็คือผมติชมด้วยความเป็นธรรมเพราะนั้นแล้วผมไม่มีความผิดคำถามก็คือข้ออ้างของไอออสฟังขึ้นหรือไม่คำตอบของศาลบอกว่าฟังไม่ขึ้นนะการที่คุณบอกว่าเขาล้อมรั้วคุณเห็นว่ามันไม่ชอบมันไม่ถูกต้องคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปโพสต์ด่าใครคุณจะไปโพสต์ด่าใครไม่ได้ถ้าคุณเห็นว่าการทำมันไม่ถูกต้องคุณก็ไปร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสิคุณจะมาโพสต์ด่าแบบนี้มันไม่ได้ คุณต้องไปร้องเรียนเอาไม่มาโพสต์ด่าการที่คุณโพสต์ด่ามันจึงเป็นความผิดและไม่ถือเป็นการกระทำตามมาตรา329ครับคุณจะบอกว่าคุณป้องกันส่วนได้เสียของตนไม่ได้คุณจะบอกว่าคุณติชมด้วยความเป็นธรรมตามอนุ3ก็ไม่ได้คุณมีช่องทางที่จะแก้ไขคุณไปใช้วิธีนั้นต่อให้เขาทำผิดคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขาการกระทำของคุณจึงเป็นการหมิ่นประมาทตามมาตรา326แต่ไม่เป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามมาตรา328ครับนี่คือฎีกาที่ 5276/2562 และฎีกาที่ 3877/2565 นะครับคำพิพากษาฎีกาที่พูดไปเนี่ยหลักกฎหมายที่พูดไปเนี่ยอยู่ในนี้อยู่ในประมวลกฎหมายอาญาของเพจเราประมวลกฎหมายอาญา Amity's Juris นะครับพอสแกนเข้าไปใน QR code จะมีชื่อตัวบทหลักกฎหมายที่มันสำคัญแล้วก็พวกข้อสังเกตของมาตรานั้นๆนะครับแล้วก็ยังมีคำพิพากษาฎีกานะครับฎีกาที่น่าสนใจ ฎีกาที่ออกข้อสอบทุกสนามนะครับเนติบัณฑิตอัยการผู้พิพากษาเราเอามารวบรวมไว้แล้วใน QR code นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Amity's Juris เราเลยสามารถสั่งซื้อได้นะครับก็หมดประเด็นแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว EP หน้าหากว่ามีฎีกาสำคัญสำคัญมีฎีกาไหนน่าสนใจเราจะเอามาพูดกันใหม่นะครับในรายการสาระฎีกา 5 นาทีขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ